สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับได้เวลาเปลี่ยน ซีลกรุ๊ปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายทำให้ดูครับ
เราก็เอานะลอง
นี่ครับต้องถอด แท็กออกก่อน
อ้าว
แล้วก็
ถอดเลยยกเธอมือมานี่นี่นี่
นี่ครับรอยรั่ว
นี่
เป็นเหล็ก
ใช่ เป็นเหล็กพื้นเล็ก
เหล็กมันอยู่ข้างนอกบ่ เวลาใส่
นี่ดูแบบนี้
นี่ครับซีลกรุ๊ป
อันนี้ติดอันนี้อยู่กับเฟรม เข้าไปอย่างนี้
เอ้ย
อันนี้อยู่ฝั่งนี้
อ๋อแปลว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ข้างนอก
อยู่ครับ
มันสีกัน
สีก็อยู่อย่างนี้การน้ำมัน
อ๋อ อยู่อย่างนี้นะกันน้ำมันเขาออก
นี่มันก็หมุนอยู่อย่างเงี้ยครับการทำงาน หมุนหมดวันครับ
อ๋อโอเค
พอนี่แทรกเข้าไปในนี้
ถ้าเกิดเป็นรั่วไอ้พวกนี้มันสึกบ่
สึกเดี๋ยวเคยดูถอดมาปุ๊บมันก็จะเป็นเส้น
เหล็ก อ๋อเป็นเส้น
ใช่
โอเคครับนู่นมาแล้ว
สวัสดีครับ น้ำมันล้อเหล็ก
ยังรอเหมือนเดิม
ครับไม่รอครับ แม่เมื่อวานไปให้ไปเข้าพรรษาเดินเว้ย
คนไปลงหน้าบ้านเลย
วันนี้อุตส่าห์หนีมาว่าจะไป ดูแทรกเข้าไปนี่เลย
เปิดฝาละ
เราน่าจับคลิป โอ้ถอดโยนถอดโยนนี่จะประกอบถูกไหมช่างวินนี่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
โอ้ย ไม่รู้จะประกอบถูกหรือเปล่า
<laughs> ตายแล้ว เฟืองยังโอเคไหมนี่
โอเคเฟืองเป็นไรหรอก
น้ำมันยังอยู่
ครับ
อันนี้เขาเคยถอดยังครับนี่
เปลี่ยนซีลกรุ๊ป
ยังใช่ไหม
ยังไม่เคย
อ๋อ
ธรรมดาส่วนนี้ ไอ้นี่จะรูดใช่ป่ะ
อ๋อมันเล็กเนาะ
ครับไอ้นี่กับกะเพราเนี่ยจะรูด
อ๋อ
โอ้เผาทำไมมันเล็กแท้
เล็กครับมัน
เออ
เล็ก
รูดง่ายจะตายรุ่นนี้แต่นี่ยังแน่นอยู่เลย นี่ถือว่ายังโอเคอยู่
โอเค นี่ยังโอเคอยู่
ถ้านี่รูด ต้องถอดฝั่งโน้น
อ๋อ
ถอดฝั่งโน้น
ครับฝั่งมอเตอร์ฝั่งอะไรออกหมดเลย
อันนี้เรา
อันนี้เราถอดเฉพาะไอ้
ถอดฝั่งนี้
ฝั่งนี้หมดเลยใช่ไหม
นี่เดี๋ยวก็ออกเลยมันเป็นริมไม่เฉยนี่
อ๋อ
ตีริมนี่ออกปุ๊บก็ออกหมดแล้วแค่นั้น
นี่
ครับ มันเป็นริม
ช่างวินครับ
รุ่นนี้มันเป็นริมแค่นี้แหละ มันไม่ต้องมีน็อตขัน
ตกตุ๊บเลยวะ
ก็ไหลออกมา เป็นริมสองอันประกบกัน
แล้วรุ่นอื่นเป็นแบบนี้ไหม
ถ้าเป็นรถใหญ่มันจะเป็นน็อตครับ
ที่ช่าง อ๋อ
เป็นน็อตหูอย่างใหญ่เป็นหัวจีบเป็นแบบเนี้ย
อืม
ขันรอบ
อ๋อ
นี่แบบ ถ้าเป็นในพวกรถ200อ่ะ SK พวกซูเปอร์เอ็กพวกอะไร
ครับ กัน มันใช้กำลังเยอะเนาะ
ไม่มันแล้วแต่มันออกแบบครับ
บ่
ครับ
อ๋อแล้วแต่ออกแบบ
แต่เขาออกแบบมา เราช่างต้องตามให้ทัน เครื่องมือ
เครื่องมือสำคัญเลยวะครับ
หลุดแล้ว
แต่ตอนใส่ยากต้องเอาแม่แรงดันเข้าไปอันนี้ถึงจะเข้า
อ๋อ
ตอนถอดง่ายใส่ยาก
ง่าย ใช่
ง่ายแล้วดูอะโยนทิ้งโยนทิ้งเลย
ว้า แต่ว่าช่างว่าไม่เคยถอดต้องใส่มาจากศูนย์เลยมั้งนี่พวกนี้เนาะ
ไม่เคยถอดอันนี้ใส่เขาใส่น้ำยาเดียวเลย
ของแท้ของแท้
ว่าของเท
ของแท้แท้มา
เดิมอยู่ ตามมาดึงนี่ให้พ่อ
ช่างวินบอกว่า
เดี๋ยวมัน
ถ้าเปลี่ยนขั้นชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิมล้อเหล็ก
พอ
มาดูฝั่งนี้ครับ นี่แหละ นี่ว่าซีลกรุ๊ปที่มันเป็นเหล็กอะ
ใช่ อยู่ข้างในนั่นแหละ
สองข้างเลยใช่ไหม
กัน
เนี่ย อันนี้กันดินเข้าได้นี่ถ้าเกิดเหล็กตัวเนี้ย มันหักหรือมัน สึกมันก็จะรั่วเนาะ เนี่ยตัวเนี้ยจะประกบด้านข้าง อันนี้ซีลกรุ๊ปครับ
คือมันเป็นหน้าสัมผัสทำให้หมุนได้อ่ะ
อันนี้ สัมผัสกันแบบนี้ป่ะ
นั่นแหละสัมผัสกันอย่างนั้นแหละให้มันหมุน
เนี่ย เราไม่เคย
แยกชิ้นส่วนได้อ่ะคือไม่ให้น้ำมันมันไหล
เห็นเลย เอ๊ะเหล็กตัวนี้ทำไม มันกันน้ำมัน ได้วะน่ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่เหล็กกันตัวนี้จะเป็นตัวกันนี่
อันนี้ตัวอ๋อตัวนี้เหรออ๋อตัวนี้สัมผัสเฉยๆ
นี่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 ตัวนี้ตัวกันน้ำมัน ตัวนี้หน้าสัมผัสกัน
ถ้าเกิดตัวนี้แตก
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่เคยแตกเลย
ไม่ค่อยแตกบ่
มันไม่แตก
นอกจากดินมันอัดเข้าจนนั่นนะ
อย่าไปหมุนอย่าไปหมุนไม่นี่
เนี่ยใคร ไม่เคยเปลี่ยนดูได้เลย
ช่างวินนี่จะเป็นแพทย์ประจำคลินิกเราเลยครับจะเป็นแพทย์ประจำ
แต่แนะนำให้เอาช่างเด้ออย่าไปทำเองนะ <laughs> ทำเองนี่
ทำเองเลย
จบ
เขาไม่ให้ถ่าย
ช่างวินว่าเอาเลย จัดไปถ้าคุณเก่งพอครับ
ผมเหนื่อยแล้ว
ขอให้เอาช่างวินก็ขับ
เหนื่อยแล้ว
จะเอาออกครับ นี่ครับเทคนิคของช่าง จะเอารอก หรือ เอารอกดึงเอาครับ
จอดอยู่ในโรงรถครับเสีย ตอนทำงานไม่เสียนะ ไม่พังนะ <laughs> เอาออกจากโรงรถมาพังครับ
โอเคตาทักรอบ จับมันเลยยังมาจับนี่ดอก พอ
หลากหลายเลย
นี่ครับ
ไปหาดูแต่สาวว่า
สำหรับ ล้อเหล็ก
พอ ลงหน่อยดิ
alert ใช้รอกครับ
ลงนิดพอ ได้ดีไหมค่อยงัดค่อย
นี่ครับงัดออกเลยครับ
ไป งัดออกให้ค่อยงัดไป งัดไปดิ
ออกแล้ว
ออกไป
เดี๋ยวมาดูว่าซีลกรุ๊ปมันจะอยู่จุดตรงไหนครับ
งัดไปดิหนูงัดไปมันออกอ่ะ เออ
เรียบร้อย
พูดถึงมันก็ไม่ยากนะ แต่ว่าเราไม่แนะนำให้ทำเองครับให้ช่างดีกว่า นี่เรียบร้อย ไหนซีลกรุ๊ปอ่ะ
นี่ไง
ตัวนี่บ่ตัวสัมผัสนี่บ่ นี่หนึ่ง
หนึ่งตัวแล้วก็ข้างในนู้นอีกหนึ่งตัว
แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวโอ้นี่เขางัดออกมาเลยครับ
ออกแล้ว
เป็นเหล็ก เราเอาเหล็กตัวเก่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ยังไงมันสึกหมดเลย
นะ
มันสัมผัสกันจนสึกหมดเลย
อ๋อ
จับดูดินี่
อ๋อ
เหล็กสีกับเหล็กอ่ะ
โอ้
มันเอาหน้าสัมผัสเหล็กถูกันเลยเนาะ
มัน
ใช่ เราลองไปดูตัวใหม่อ่ะ
นี่อันนี้มันเป็นรอยดิ
ครับที่ดินพวกแทรกไป
ที่ พวกเศษดินเศษอะไร พูดถึงมันไม่หักหรอกนี่
ครับ
ไม่ครับ
ไม่หักง่ายหรอกดูไป
มันอยู่ที่เหล็กแข็งไม่แข็ง
มันมีหักนะ
นี่มี
ของเซตีมันหักอ่ะ
อ๋อมันมีหักใช่ไหมอันนี้ซีล
มันหักแล้วมันตกลงมาอยู่ข้างล่างเลย
นี่มันแสะนี่
เศษ
แสะ
อาจจะดินอัด เยอะหรือเปล่า
ผมนึกว่าจะถอดมาทั้งดุนไปทั้งนุ่นเลยอ่ะ
ไม่
มันเป็นมอเตอร์
อ๋อ
มอเตอร์นะ
นั่นมอเตอร์บ่
ใช่ครับ
เนี่ยซีลกรุ๊ปมีแค่นี้เอง
นี่อีกตัวหนึ่งเรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ง่ายแต่ว่า
ฮะแกเองเลยไง
นั่นแหละ ไม่ดูเหมือนง่ายนะแต่เราทำไม่ได้หรอก
ได้
ทำไปเลยวะ
ทำได้ ทำได้
อย่าให้ผมมาแก้นะช่างบอกว่า
ทำได้แต่ต้องรอ
แก้คือเก่าเลย
แก้คือเอาวะ
ใช่
ช่างบอกแก้คือเอา
เนี่ย
ทำได้แต่ต้องรอช่างวินหน่อย
เขาเรียกมาก็ต้องมาคือเก่า
ใช่ช่างนี้มีจรรยาบรรณมาก
ให้แต่ได้เงินนะเนาะได้หมดเลย
โอ้
ไม่ใช่ทำแล้วเต้นเหมือนปลาตุง
นี่ไอ้ลูกปืนตัวนี้มัน ถ้าแตกเนี่ยมันชุดเท่าไหร่นี่ช่าง
ไม่เพียงว่าอันนี้น่าจะ
นี่
2-3 พันกว่าบาท
อันนี้หลวมหมดยัง
อันนี้ไอ้ก็พอได้อยู่
พอได้นี่
ครับ ก็หลวมอะไรพอถึง แต่มันก็ไม่ถึงกับสาหัส
ไม่ถึงกับสาหัส
ไม่ถึงกับสาหัส
ครับมันยังไม่เป็นตามด ต้องเปลี่ยนแล้วของบางทีของมันอ่ะดีกว่าของใหญ่ใหม่
นี่ นี่ครับถอดออกมาก็มีประมาณนี้ นี่ อันนี้เฟือง แต่แปลกมากทำไมตัวเดินมันแรงไหม ไอตัวไม่ทำไมมันแรงแต่เวลามันเดินขึ้นอ่ะอันนี้แค่นิดเดียวเองอ่ะ
มันอยู่กับนู่นฝั่งนู่นมันอยู่กับนิ้ว
ไหน อ๋ออยู่กับนิ้วเหรอ
กำลังอยู่กับปั๊ม
เนอะเวลาเดินไปปุ๊บ มันมีโอกาสหักรูดแตกไหมเนี่ย
มีครับมีขาด
มีขาดเลยบ่
ใช่
เห็นไอ้นั่นไหมเห็นไอ้ ซื้อไอ้อะไรนะวอลโว่อะ วอลโว่นี่ รูดบ่อย
แพงไหมเนี่ย
ฮะ
ชุดเนี่ย
ไม่แพงเท่าไหร่
บ่
แต่วอลโว่มันเป็นตัวสวมเลยเนาะช่างวินเนาะ
วอลโว่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ
เป็นสวมเนาะ
วอลโว่ไอ้มันเป็นไอ้เฟืองสองชั้นติดกัน
อันนี้มีอยู่2 ท่อนครับ
นั่นแหละมันเวลามันรูดอะมันมีเฟืองเล็กสวมถอด
แต่ระบบการทำงานของเขายังไงไม่รู้
สวมเข้าสวมออกอะ
นี่แหละครับถอดออกมาเป็นลักษณะนี้แหละ เรียบร้อย เดี๋ยวดูตอนประกอบ จะเอาตัวนี้ใส่ไป
เรามาเทสถานนี้
ถอดก็
นี่เรามาเทสถานนี้เด้อตั้ง
ใช้แรงงานก็นี่เลยรอกถ้าไม่มีรอกก็อาจจะหนักนิดนึง
ครึ่งหนึ่งแล้วก็ปิด
พิการแล้วพิการข้างหนึ่งแล้ว